สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี kittibanpong the cherry
กลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตรงกับเที่ยงวันเสาร์ที่เก้า เดือนเมษายนนี้นะครับ ก็พอดีมีแกงหน่อไม้นะครับสิมาสู่พี่สู่น้องได้กินได้อยู่นำกันนะครับ กินแกงหน่อไม้นะครับ มีทอดไข่นะครับ กินนำกันแซ่บๆนะครับ มาเด้อนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มากิน ข้าวเที่ยงนำกันครับ
นะครับหลายครับ แต่ มากินนำกันครับพี่น้อง แกงใส่มะมะอึอ่อนนะครับมะอึอ่อนครับ กับยอดมันนี่ครับ กระซ้อมมันบ่หลายเอาหมากอ่อนมาใส่ครับแซ่บ แกงหน่อไม้ครับ หน่อไม้สดเนาะครับ บ่ต้มบ่ค้างคืนก็ได้เอาเข้าตู้เย็นนะครับ หน่อไม้สดนำ ปลาแดก นัวๆแหน่จักหน่อยปลาแดกนัวๆแหน่จักหน่อย ข้าวเบื่อแกงหน่อไม้ ให้ดีที่สุดนี่ หาหน่อไม้มาแล้วแช่ข้าวสารไว้นะครับ คั้นข้าวเบื่อค้างคืนน่ะมันสิออกสีส้มๆสีเป็นกลิ่นสุกๆ แช่ข้าวสารจัก สาวนาทีสิบห้านาทีนี่ก็ได้แล้วครับ มันสิมันๆแล้วมันสิบ่มีกลิ่น มันสินัวแซ่บเลยครับ ยามนี้ใส่ผักคะนะครับใส่ผักคะ ผักชะอมผักเน่าเนี่ยครับ แซ่บ หอม นัวนะครับกระตุ้นมัน พี่น้องบางคนเพิ่นต้มน้ำเดียวครับ ต้มน้ำเดียวมันสิให้เหลือกินหน่อไม้จักหน่อยกินคล้ายๆจืดบ่คักนะนะครับ จืดแต่ว่าบ่มีรสขมแต่มันสิเป็นหอมๆหน่อไม้ นะครับ แล้วก็แกงพร้อม แกงแล้วก็แกงนะครับ มันสิมันสิแซ่บมันสิหอมนัวไปนำกันกิน ยานางนี่ก็ อ่อนหลายก็บ่ได้ครับ ต้องใส่ให้มันพอดีพอดี ใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายเขาว่าพื้นยานางนะครับมันสิตุดมันสินัว เป็นสมุนไพรครับ เท่าที่เคยกินมานี่ใส่ยานางหลายนี่มันหยังกะยานะครับ มันสิลดอืดลดอึงของท้องไส้ แซ่บเบาท้องเบาไส้ใส่ยานางหลาย แก้มกับ ทอดไข่ครับมัน แซ่บ กินแต่แกงหน่อไม้นี่ก็คักแล้ว อันนี้นี่ กินปลานิลซื้อตลาดมาเมื่อเช้าครับ มากินนำกันครับพี่น้อง นะครับสิบ่ได้เว้านำ หลายนะครับมื้อนี้เนี่ย ไปพี่น้องเบิ่งนะครับ แกงหน่อไม้หัวปีนะครับ พี่น้องกลับบ้านมาแต่สงกรานต์พุธที่แล้วนี่นะครับ หาหน่อไม้มาแกง ปีหนึ่งกินเทื่อนึงนะครับ ส่วนมากมันบ่ค่อยได้บรรยากาศมันสิบ่ครบแบบนี้ครับอันนี้มัน มันสิเข้าสู่แนวครับบรรยากาศ ก็หามาหน่อไม้สดนะครับ เฮ็ดตามสูตรอีสานนะครับแกง แซ่บนะครับเอ้า ช่วงนี้เว้า กับพี่กับน้อง ส่ำนี้ไว้ซะก่อนพบพ้อกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิเลยเวลานะครับ ก็โอกาสหน้า นะครับ สิมีคลิปมีหยังให้พี่ให้น้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับมีหยังก็ได้นะครับฝากพี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะครับ สำหรับคลิปนี้พบพ้อกับพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ